ครูบาโชคชัย ท่านจารลงบน เนื้อมวลสารที่จะนำไป ปั๊มเป็นพระยอดขุนพล ครูบาโชคชัย พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัดเชตวนาราม หรือวัดน้ำดิบ กำแพงเพชร ท่านเมตตาจารอักขระยันต์ บนลง แผ่นมวลสารที่จะนำไปปั๊มนำเลิก พระยอดขุนพล แผ่นนี้เดี๋ยวจะต้อง มาเอาไปตัดอีกทีนะครับ แล้วก็เข้า ปั๊มนะครับ อาจจะเห็นอักขระยันต์ติดอยู่ในองค์พระ อักขระยันต์สวยทีเดียว ครับตอนนี้ท่านบริกรรมนะครับ เรียบร้อยนะครับนะคุณเสน่ห์ผู้ที่จะสร้างนะครับ จะนำ เนื้อ มวลสารนี้ไป กดนำฤกษ์นะครับ ครับอันนี้เป็นเนื้อมวลสารที่ผสมไว้นะครับนะเป็นแผ่นแล้วนะก็ นะทาง หลวงพ่อนะครูบาโชคชัยท่านได้จารอักขระยันต์นะครับ นะเดี๋ยวจานเสร็จก็จะเอาไปปั๊มเป็นพระยอดขุนพล โดยคุณเสน่ห์เป็นผู้จัดสร้างชุดนำฤกษ์นะฮะ
ชุดนำฤกษ์วันนี้ 44
อักขระยันต์นี้พระอาจารย์เขียนอะไรลงไปบ้างฮะ
อันนี้จะเป็นยันสาลิการ้อยลัง
ครับ
เป็นยันสาลิการ้อยลังก็คือเกี่ยวกับเมตตามหานิยม
ครับ
ชั้นครู ส่วนอันนี้เป็นยันพุทธนิมิต
อืม อืม
พระพุทธเจ้าเปิดบาทหรือปัจเจก ประสานบาท
ครับ
ประสานบาท ส่วนยันตัวนี้เป็นยันพระพุทธเจ้าเรียกนางเมสุนี
ฮะ
เป็นยันมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมชั้นครู
อ๋อ ครับนะ ถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยพุทธคุณ
ก็จะเป็นด้านเสน่ห์มหานิยม
อ๋อ
มหานิยม
อันนี้เป็นองค์พระเลยนะเนี่ย
เรียกทรัพย์เรียกเงินทอง อันนี้เป็นตัวองค์พระ
ตัวองค์พระ เนี่ยฮะวันนี้ก็จะกดนำฤกษ์
นำฤกษ์44องค์อันนี้หลวงพ่อเท่านั้น
นะฮะอันนี้เป็นแผ่นอย่างนี้เดี๋ยวเขาต้องไปตัดใช่ไหม
ใช่ครับไปตั
นะไปตัดแล้วก็ปั๊มเป็นองค์
ดเพื่อจะปั๊มเป็นองค์ ครับ
แล้วบางองค์เนี่ยก็จะ ติดรอยด้วย
อาจจะติดจันทร์ไปด้วยครับ
ติดยันไปด้วยแต่น่าจะเป็นแค่ มองไม่รู้อะนะ
บางส่วน ครับอาจจะมองไม่เห็น
จะเป็นแค่บางส่วนแต่ว่าไอเนี่ยตัวลายเส้นเนี่ยอาจจะลงไปในองค์พระด้วย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เนื้ออะไร
อันนี้เป็นเนื้อพญาว่านช้างผสมโพรง
อ๋อนะฮะอันนี้สร้างกี่องค์
อันนี้สร้าง44องค์ครับ
44 องค์
เป็นนำฤกษ์ปฐมฤกษ์นำฤกษ์บูชาครู
พิเศษยังไงฮะ
พิเศษก็ มวลสารหลวงพ่อหมดเลยแล้วก็จะมีแค่นี้ครับ แค่ 44องค์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ความพิเศษก็คือมีแค่44องค์
มีฝังอะไรไหมฮะ
มีครับตะกรุดทองคำแล้วก็หน้าทอง
อ๋อ โอ้นะฮะตะกรุดทองคำและหน้าทอง
พิเศษแน่นอนครับ
พิเศษแน่นอนนะ
นำฤกษ์ ครับ
องค์จริงสวยมากเดี๋ยว ได้มีโอกาสเห็นองค์จริงนะครับ
มวลสารพ่อให้ไว้
นี่
มวลสารพ่อให้มามวลสารของ
อ๋อมวลสาร อะไรฮะ
อันนี้เป็นผงยาพระศิวลี
ผงยาพระศิวลี
ผงยาพระศิวลี
นะนี่ฮะ
มวลสารในรุ่นนี้นะครับ
เป็นมวลสารในรุ่นนี้ด้วยเดี๋ยวต้องผสมลงไป
เป็นมวลสารว่านยา
ว่านยา
พม่า
ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับสาธุข้าวก่อน
อืม
อาจารย์เป็นแขกใช้งบอยู่ประมาณ2 ล้าน
อืม
กับมวลสารที่ทำพระศิวลีเปิดบาท
อืม อืม
ให้ช่าง ทีแรกผมก็คิดว่าไม่ขึ้นนะพ่อ
ตอนแรกทุกทีมันส่วนให
รอยลายยันต์
ญ่ทุกทีเวลากดแล้วมันจะนั่นเลยเนาะ
เป็นลายสวยครับ
ก็เลยไปเงี้ยเอา เงี้ยเอาจิ้มเอา เสีย
แต่พอเขากดแล้วตัวยันมันยังอยู่
เสียที่สูกันไง
ครับ
เนาะ
งาม ถ้าเราทำแผ่นทองคำทั้งแผ่นครอบเลยได้ไหม
ไอตัวนำเลิกอะพ่อ
ไม่ไอ้หน้ากากอะ
หน้ากากข้างใบอะพ่อ
หน้ากากทั้ง
ต้องถามโรงงานดู
อ๋อ
ตอนนี้ผมตัดเฉพาะองค์พ่อสั่งทำเฉพาะองค์มา
มันสวยจริง
มันจะลึก
แบงค์ไปไหนอะ
เข้าห้องน้ำ
ๆนี่ยอดขุนพล
มีเสน่ห์ แต่ผมสั่งตัวตัดเฉพาะองค์มา
มันขึ้น เป็นเม็ดๆอยู่ แต่ยังไม่เห็นเนาะมัวบางๆเดี๋ยวเราต้องย้ำใหม่
ครับต้องย้ำอีกพ่อ4 รอบอะพ่อ
อืม
นี่เดี๋ยวต้องขึ้นอีกรอบหนึ่งก่อนจะให้พ่อนำเลิก
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนถึงจะเก็บจริงได้แล้วก็เอาเข้าแช่ห้องเย็นไว้ค่ะ น้ำผึ้งมันจะเซ็ตตัวในห้องอากาศที่เย็นมันพาถึงจะแข็งตัว
รอบสุดท้ายก็เข้าห้องแอร์เลยพ่อเข้าห้องแอร์2
ใช่
วัน
ขนาดนี้กำลังสวย เลี่ยมทองแล้วไม่เขาใช้ทองไม่เยอะ
ครับ
<laughs> ถ้าองค์ใหญ่กว่านี้เลี่ยมทองแล้วมันเปลืองทองช่วงนี้ทองแพงไงเกือบ50,000อยู่
อันนี้เป็นพวกพญาว่านช้างผสมโครงแล้วก็พวกเนื้อกะลาตาเดียวก็น้ำตาลเป็นพวกกะลาตาเดียวดิบ
ไอ้สีแดงๆอ่ะ
ไปทอด
อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูค่ะเป็นโทน
อ๋อ ก็คือเราผสมสีเฉย
ใช่ค่ะผสมกับมวลสาร
ๆแต่เป็นมวลสารตัวเดียวกันแต่ว่าพยายามทำให้มันหลายสี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมออกแนวโซนก้นครกประมาณนี้ครับ
ใช่
ออกแบบนู้นเนาะ
ส่วนก้นครกใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเงาอย่างนี้เลยครับอันนี้เขายังไม่ขึ้น
อืมอันนี้ก็คือมันขึ้นเงาเองอันนี้
แต่ถ้าแห้งแล้วก็จะขึ้นเอง รายการพึ่งทองนำเลิก เม็ดโลโก้ของนี้9 องค์ นำเลิก44 องค์ ลูกอม199 ลูก ลังลุ้น79 ลังขอให้ขายหมดเกลี้ยงในเร็ววัน ชื่อเสียงโด่งดังในรุ่นนี้ด้วยเถิดร่ำรวยร่ำรวยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ขายทุกองค์ ครับ ทำนะ เอาละ มาทีมงานจ้างมาบ้าง